มื้อนี้เฮาก็ได้มาเว้ากันจริงจังจักเทื่อเนาะ ตอนนี้กายกับหลิวก็ใหญ่พอสิแต่งงานกันแล้วเฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาเว้ากันไว้เนาะ
ทางเฮาก็บ่ได้ขัดข้องอิหยังดอกก็ถือว่าเฮาได้เว้ากันแล้ว ว่าแต่ได้ฤกษ์แล้วติ
พ่อถามหนูแล้วติว่าหนูอยากแต่งบ่
หลิว เรื่องของผู้ใหญ่เขาเว้าเขาตกลงกันไว้แล้ว อยากแต่งบ่อยากแต่งก็ต้องได้แต่ง
แต่ว่า
กายบ่ต้องเว้าอีหยังแล้ว เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่จัดการเอง
แต่พวกหนูบ่เคยเห็นหน้ากันบ่เคยรู้จักกันเลยเด้จ้าอยู่ซื่อสิมาให้แต่งงานกันหนูว่ามันบ่แม่นอีกอย่างหนูก็บ่ได้ฮักเขานำ
เรื่องนั้นมันบ่ยากดอกลูก แต่งกันไปเดี๋ยวก็ฮักกันเอง มั่นใจได้เลยว่าลูกชายแม่น่ะเป็นคนดี แม่กับพ่อน้องหลิวก็เป็นหมู่กันมาโดน ก็เลยอยากให้ลูกฮักกัน
ให้ฮักกัน รู้จักกันในฐานะหมู่ก็ได้เดะแม่
กาย แม่บอกว่าให้อยู่ซื่อๆแม่สิจัดการเอง
หนูบ่แต่งจั่งใดหนูก็บ่แต่ง
สิบ่แต่งจั่งใดลูก พ่อได้เว้ากันกับหมู่ไว้แล้ว หมั้นหมายกันไว้ตั้งแต่น้อย คันสิมากลับคำมันก็สิเสียผู้ใหญ่ซั้นตั่ว
ลูกเขาเป็นผู้ชาย ลูกโตเป็นผู้หญิง คันซั้นมันใหญ่ขึ้นมาให้มันแต่งงานกันดีบ่
มันสิดีอยู่บ่ เผื่อลูกเราใหญ่ขึ้นมาถ้ามันบ่ได้รักกันเดะ เราสิไปบังคับมันเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยเลี้ยงๆใส่กัน มันใหญ่ขึ้นมา มันผูกพันเดี๋ยวมันก็ฮักกันเองล่ะ เฮาก็อยากได้ลูกสาวหมู่เป็นลูกสะใภ้เนาะเฮาบ่อยากได้ลูกคนอื่น
จั่งซั้นก็ตามนั้นก็ได้ เดี๋ยวลูกเราใหญ่แล้วค่อยเอามาเว้าเรื่องนี้กันอีกเทื่อหนึ่ง
เฮาหมั้นลูกสาวโตไว้ให้ลูกชายเฮาแล้วเด้อ ห้ามยกให้ผู้ใดล่ะ
นั่นมันก็เรื่องของผู้ใหญ่เว้ากัน อันนี้มันชีวิตหนู หนูมีสิทธิ์เลือกว่าหนูสิแต่งงานกับไผเป็นหยังต้องมาบังคับหนูนำ
แม่นแม่ แม่กับพ่อเป็นหมู่กันก็จริง แต่บ่เห็นจำเป็นต้องมาบังคับลูกแต่งงานกันเลยเดะครับ
บ่ได้ดอกกาย พ่อแม่ได้เว้ากันไว้แล้ว จั่งใดก็ต้องแต่ง
หนูบ่แต่งเด้อพ่อ หนูบ่ได้ฮักเขา หนูบ่มีวันแต่งงานกับคนที่หนูบ่ได้ฮัก
แต่พ่อได้เว้ากันแล้วแหมลูก ว่าลูกสาวพ่อต้องได้ไปแต่งงานกับลูกชายเพิ่น
ปอเด้พ่อ ปอกับลูกพ่อคือกันเป็นหยังก็บ่ให้น้องแต่งแทนหนู
แต่งอีหยังพี่หลิว
ปอ
กาย เธอมาอยู่บ้านเฮาได้จั่งใด
เอ้าปอ ปอรู้จักกับลูกชายหมู่พ่อนำติ
ลูกสายหมู่พ่ออะอย่าบอกเด้อว่าคนที่สิมาแต่งงานกับ
เธอเป็นน้องของหลิวติ
ผู้หญิงที่เธอเว้าถึง คือพี่สาวเฮาติกาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เว้าอีหยังกันเนี่ย งงไปเบิดแล้ว ปอน้องรู้จักกับเขานำติ
กับคนนี้ละพี่หลิว พี่กายแฟนหนู ที่หนูเว้าให้พี่ฟัง
ฮะ ปอเป็นแฟนกับเขาติ
ครับ เราสองคนเป็นแฟนกัน ผมบอกแม่แล้วว่าผมมีคนฮักอยู่แล้ว แม่ก็บ่ฟังผม บังคับผมให้มาแต่งงานให้ได้ แม่อ้ายไปสัญญากับหมู่ไว้ว่าสิให้อ้ายไปแต่งงานกับลูกสาวเขา อ้ายบอกแม่ไปแล้วว่าอ้ายมีแฟน แต่แม่อ้ายก็บ่ฟังเลย แม่อ้ายยื่นคำขาดว่าอ้ายต้องไปแต่งงานกับลูกสาวหมู่แม่
ถ้าแม่ยื่นคำขาดขนาดนั้นก็ขัดอิหยังบ่ได้ดอก เราสองคนก็ต้องยอมตัดใจจากกัน
แต่อ้ายฮักปอ อ้ายบ่ได้อยากแต่งงานกับคนอื่น
ปอก็ฮักอ้ายคือกัน แต่สิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ในเมื่ออ้ายก็มีคู่หมั้นที่แม่เลือกไว้ให้แล้ว ความฮักของเรามันคงเป็นไปบ่ได้ดอก สิว่าไปแล้ว มันก็คล้ายๆเรื่องของพี่สาวปอเลยเนาะ พ่อก็ไปสัญญากับหมู่ว่าสิให้พี่สาวไปแต่งงานกับลูกชายหมู่พ่อ พี่สาวปอก็กลุ้มใจคือกัน ว่าบ่อยากแต่งงานกับคนที่บ่ฮัก
เป็นหยังต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับพวกเรานำ สิฮักกันดีๆก็บ่ได้
นี่ลูกไปคบกับลูกสาวคนน้อยของหมู่แม่ติ แม่คือบ่รู้
ก็ผมสิพาแฟนมาแนะนำให้รู้จัก แม่ก็บ่ยอม สิบังคับผมแต่งงานอย่างเดียวเลย
พ่อ เขาเป็นแฟนน้องเด้ พ่อยังสิบังคับให้หนูแต่งงานกับแฟนน้องอยู่ติ น้องฮักเขาเด้พ่อ
แต่ว่าเฮาได้เว้ากันแล้วเด้เฮาบ่อยากคืนคำ
นี่เด้จ้า ในเมื่อน้องสาวหนูกับลูกชายแม่ก็ฮักกันก็ให้แต่งงานกันไปเลย ปอก็เป็นลูกสาวพ่อคือกันก็ซ้ำว่าลูกสาวของพ่อได้แต่งงานกับลูกชายของหมู่พ่อคือเก่า ตามที่เว้ากันไว้ แค่เปลี่ยนคนซื่อๆ
ที่หลิวเว้าก็ถูกเดะ ลูกเราสิได้แต่งงานกันคือเก่า แค่เปลี่ยนจากหลิวเป็นปอ เราบ่อยากขัดขวางความรักของลูก ในเมื่อปอกับกายเขาฮักกัน ก็ให้เขาอยู่นำกันซะ อย่าเอาสัญญาของเราไปทำลายลูกเลย
เออ เอาจั่งซั้นก็ได้ แม่สิยอมให้กายกับปอคบกัน
อีหลีติครับแม่
แม่ขอโทษเด้อที่แม่บังคับลูกเกินไป แม่ลืมคิดว่าที่พ่อแม่เว้ากันน่ะ ลูกบ่รู้เรื่องหยังนำเลย จั่งซั้นแม่สิฟ้าวหาฤกษ์แต่งงานระหว่างกายกับปอให้เร็วที่สุดเด้อลูก
พี่ดีใจนำเด้อปอ